เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FC Mobile กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำ RM น่าใช้ในงบ 100M นะครับผมสำหรับเม็ดแดงขึ้นไปนะฮะเม็ดเทานี่เราจะไม่พูดถึงนะครับผมนะ 5 นักเตะที่ผมเคยใช้แล้วก็คิดว่าดีที่สุดนะฮะทั้งโหมด Manager แล้วก็ Head to Head นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวไหนมันเก่งในโหมดอะไรบ้างนะฮะตอนนี้ทีมที่ผมทำอยู่นะครับผมก็สลับสับเปลี่ยนไปแล้วนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เห็นเนาะก็จะมีซีดานนะครับผมเพื่อนๆแนะนำมาว่าให้ซื้อเป็นร่างใหญ่เลยตอนนี้ก็จัดมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวรออัพขึ้นเม็ดแดงเนาะแล้วก็เควินเดอะบอยนะครับผมตัว CM ผมขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ซื้อเป็นเควินเดอะบอยตำแหน่ง CAM เอามาใช้นะฮะในโหมด Manager ส่วนมากผมเล่นโหมด Manager นะตัวละครที่ผมใช้นี่ก็คือ Manager แบบดุๆทั้งนั้นเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อเรื่องในวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับผม RM น่าใช้ในงบ 100M เม็ดแดงขึ้นไปจะมีตัวอะไรบ้างนั้นนะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผมอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมแพ็กเกจใหญ่สุดนะฮะ 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าราคาอาจจะคาดเคลื่อนก็ไม่เกิน 3,150 บาทนะครับผมลดไปเกือบๆ 1,000 บาทเลยนะฮะใครอยากจัดสามารถไปจัดได้เลยลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิป 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผม5ตัวละครที่ผมแนะนำนะฮะที่ผมเคยใช้นะตัวไหนที่ผมไม่เคยใช้เนี่ยก็กราบขอประทานอภัยด้วยถ้าเกิดมันไม่ติดอันดับในวันนี้นะครับผมแล้วก็ตัวละครที่ผมแนะนำแต่ละตัวเนี่ยจะไม่ได้เรียงตามความเก่งแต่ว่าจะเรียงเขาเรียกว่าตามตัวละครที่ผมเคยใช้งานแค่นั้นเองนะครับผมนะตัวไหนเก่งไม่เก่งอันนี้คือไปจัดอันดับกันเอาเองก็แล้วกันเนาะตัวแรกนะครับผมเดนนิสเบอร์แคมนะฮะตัวนี้นี่ผมแนะนำเลยนะฮะ ปีกนะครับผมโนหนึ่งสำหรับผมเลยตัวนี้นะฮะมีทั้งความเร็ว skill 4 ดาวนะฮะแล้วก็หลอดพลังงานเนี่ยอยู่ที่4 ดาวนะครับผมการยิง 94 ส่งบอล 90 เลี้ยงบอล 95 นะครับผมสูง 183 น้ำหนัก 78 ถนัด 45 นะครับผมสำหรับการยิงของเท้าเนาะเดนิสเบอร์แคมนี่ไอหนุ่มปืนโตนะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะฮะสำหรับ สาวกอาร์เซนอลเนาะไม่ใช่อาร์เซนอลก็สามารถใช้ได้นะครับผมตัวนี้เม็ดแดงไม่เกิน 100M นะฮะน่าซื้อน่าใช้โคตรๆคุณสมบัติพิเศษนะครับผมมี skill roulette นะครับผมแล้วก็มียิงปั่นโค้งแถมยังมี skill เหนือชั้นอีกด้วย skill เหนือชั้นเนี่ยเวลาเอาไปเล่นในโหมด Manager โคตรดีนะครับผมนะ skill เหนือชั้นกับไอ้ skill เลี้ยงบอลเร็วอ่ะอันนั้นอ่ะคือเวลาไปเล่น Manager โคตรโหดนะครับผมนะตัวเนี้ยฝีเท้าปกติมันจะอยู่ที่100กว่าใช่ไหมตัวโหดๆตัวตึงๆใช่ไหมแต่เบอร์แคมป์เนี่ยคือ speed ต้นโคตรเร็วใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับผมลองเอาไปใช้ดูเนาะแต่ว่าเวลาเอาไปอัพเนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพเป็นเลี้ยงบอลเร็วดูนะครับผมนะ เลี้ยงบอลเร็วเนาะแบบลากทีแบบติดเท้ามากนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ ครบเครื่องนะฮะเสียอย่างเดียวตัวนี้หม่งไม่ค่อยได้นะครับผมมันเป็นปีกเนาะหม่งไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับผมนะแต่โหมด Manager ใครที่แบบเล่นโหมด Manager กับ Head to Head อยู่แล้วเนี่ยแนะนำเลยยิ่งใครชอบเล่นManager ปล่อย Manager ทิ้งไว้นะฮะตัวนี้ผมแนะนำเลยนะให้เป็นโนหนึ่งสำหรับตัวของผมเองส่วนตัวต่อมานะฮะอุสมานเดมเบเล่นะครับผมอันนี้เนี่ยผมยกให้เป็นโนหนึ่งในเรื่องของ Manager Manager นี่คืออย่าให้มันได้กระชากอะไอตัวเนี้ยอุสมานเดมเบเล่นี่คือถ้ากระชากทีนึงนี่ไม่ต้องตามแล้วครับผมแม่งหายเข้ากลีบเมฆตัวนี้โหดจริงๆนะครับผมนะ skill คุณสมบัติพิเศษเนี่ยจะมี skill rainbow นะครับผมแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมี skill เหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วนะฮะ เท้า 55 นะครับผมยิงซ้ายยิงขวาตัดเข้าในยิงได้หมดเลยนะฮะตัวนี้นี่เสียอยู่อย่างเดียวเวลาโดนชนมันไม่ค่อยจะสู้ดีตัวนี้มันเป็นตัวแบบกระชากหายกระชากหนีมากกว่าถ้าเกิดว่าโดนตามจี้หรือว่าแรงมันหมดเนี่ยก็คือ เรียบร้อยฮะเสียบอลทันทีทันใดเลยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเล่นไปเรื่อยๆประมาณ70นาทีเนาะประมาณ 6-70 นาทีเนี่ยต้องเปลี่ยนออกเพราะว่าตัวนี้มันวิ่งได้ไม่เต็มเวลา90นาทีอ่ะมันจะลงมาเกมรับด้วยแล้วก็ เขาเรียกว่าวิ่งขึ้นเกมลุกด้วยเนาะก็ขึ้นสุดลงสุดนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นตำแหน่ง LM RM อะไรเงี้ยกระชากทีหายผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับผมนะโคตรโหดนะผมเคยไปเจอมาด้วยใน rank Manager คนก็ยังใช้อยู่นะครับผม ขนาดไอตัวล่างเล็กอะไอตัวแบบ ล่าง80กว่า90กว่ามันก็เก่งแล้วนะตัวนี้นะแล้วก็ยิ่งเป็นตัวใหญ่อย่างเนี่ย ตำแหน่ง RM นะ94นะฮะโคตรโหดกระชากทีหายเลยนะครับผมอันนี้ก็คือตัวที่2ตัวต่อมาตัวที่3ซาเน่นะครับผมนะซาเน่ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ตัวนี้กระชากทีหายเหมือนกันนะครับผมงบไม่ถึง 100M ก็สามารถจัดได้ฝีเท้านะครับผมอยู่ที่103นะฮะสูง183ตัวเนี้ยผมบอกเลยโคตรหนา นะครับผมตัวเวลาไปอยู่ในเกมนี่คือหนามากนะฮะวิ่งทีนี่คือแบบชน ทูๆไถๆกับกองหลังได้อะไม่เหมือนไอ้พวกเบอร์แคมป์กับไอ้ตัวเดมเบเล่เนาะไอ้2ตัวนั้นก็คือโดนชนโดนสกิดทีนึงนี่ก็อาจจะมีเป๋ๆนิดนึงแต่ตัวนี้นี่คือกระชากทีหายแล้วก็พอถูๆไถๆนะครับผมไปกับกองหลังเนาะไอ้พวกวิงแบ็กอะสามารถถูๆไถๆได้นะฮะกระชากทีหายเหมือนกันสำหรับซาเน่นะครับผมฝีเท้า103นะครับผม การยิง 89 เนาะการส่งบอล 91 ดูดิการเลี้ยงบอลนะฮะหรือว่าแบบบอลติดเท้าอ่ะ 99 เลยนะครับผมตัวนี้นี่แนะนำใครยังไม่เคยใช้ต้องลองจัดดูนะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับสกิลพิเศษนะครับผมคุณสมบัติพิเศษก็จะมีสกิล roulette นะครับผมนะฟรีคิกทรงพลังเนาะแล้วก็มีสกิลเหนือชั้นยิงจากระยะไกลนะครับผมอันนี้เหมาะกับ Head to Head เนาะใครที่เล่นโหมด Head to Head เนี่ยก็สามารถเอาไป test เอาไปทดสอบกันได้นะครับผมส่วน Manager เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ไอตัวซาเน่นะผมว่า เดมเบเล่เนี่ยที่สุดละในโหมด Manager สำหรับผมนะ ตัวต่อมานะครับผมนะตัวที่4เนาะเป็น โคพาเมอร์ของเชลซีนะครับผมตัวนี้นี่เม็ดส้มเนี่ยอยู่ประมาณ ตีไป 100M ก็แล้วกันเนาะสำหรับเม็ดส้มนะครับผมนะ นี่โคพาเมอร์ส่วนสูง 189 นะครับผมมงได้ด้วยตัวนี้นะฮะถึงแม้ว่าสภาพร่างกายแล้วก็การกระโดดของมันเนี่ยจะน้อยนิดนะครับผมแต่พอเอาไปใช้จริงๆเนาะอยู่ในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยด้วยส่วนสูง 189 อ่ะเป็นปีกที่สามารถกระโดดหม่งได้นะครับผมมีความเร็วนะครับผมนะความเร็ว 102 การยิง 86 ส่งบอล 88 นะฮะแล้วก็มีเลี้ยงบอลเร็วอีกต่างหากหายากนะครับผมไอตัว ไอพวกปีกเนาะที่มันสูง 180 190 อะไรเงี้ยหาโคตรยากนะครับผม ตัวนี้นะใครยังไม่เคย test ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมข้อเสียก็มีอยู่อย่างเดียวเนาะโหมด Manager ไม่ค่อย work เท่าไหร่เหมาะแก่การแบบบังคับเองเล่นเองซะมากกว่าแต่ยิงใกล้ยิงไกลนี่คือจบนะครับผมนะโคตรโหดปั่นโค้งๆนี่คือแบบยิงแบบสบายๆเลยนะฮะ นี่สกิล4ดาวอีกต่างหากนะพลังงานก็4ดาวนะฮะใครยังไม่ได้ test ก็ลองเอาไป test ดูตัวสุดท้ายนะครับผมนะ นี่เลยริยาดมาเลสตัวนี้นี่คือคนไม่เคยใช้อาจจะมองว่ามันแบบตกยุคไปแล้วเนาะมาเลสเมื่อก่อนเคยอยู่ของแมนซิตี้นะครับผมนะ นี่ ตัวนี้เลยนะครับผมอายุ 33 เท้านี่คือ 54 นะครับผมฝีเท้า 93 อาจจะไม่ค่อยเร็วมากเนาะแต่สมัยก่อนนี่คือเป็นตัวตึงเลยก็ว่าได้เดี๋ยวนี้มันไปเล่นอยู่น่าจะเป็นลีกซาอุนะถ้าจำไม่ผิดนะฝีเท้านะครับผม 93 การยิง 87 นะครับผมการส่งบอล 90 เนาะเห็นไหมเลี้ยงบอลติดเท้านะคนดูเลี้ยงบอลติดเท้า 99 พอๆกับซาเน่เลยนะครับผมนะส่วนสูง 179 น้ำหนัก 67 นะฮะริยาดมาเลสตัวนี้ใครยังไม่เคยใช้ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมคุณสมบัติพิเศษนะฮะมีสกิล rainbow นะครับผมมียิงปั่นโค้งมีสกิลเหนือชั้นเห็นไหมสกิลเหนือชั้นเนี่ยเวลาเอาไปเล่นในโหมด Manager มันจะเก่งนะครับผมแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลเนาะยิงแถว2อะไรเงี้ยนะฮะสามารถยิงได้เลยเนาะ โคตรโหดดู โอ้โหร้อยร้อยร้อยนะครับผมนะ การเลี้ยงบอลนี่คือสุดจริงๆแต่ว่านี่แหละครับผม สมัยก่อนมันจะเล่นเป็นตำแหน่งRW นะตอนพี่เขาพีคๆเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นตำแหน่ง RM นะครับผมตัดมาตรงปีกการยิงมันก็เลยรู้สึกว่าจะ ถดถอยไปเยอะนะฮะถ้าเป็นช่วงแรกๆนี่น่าจะเป็นแบบ 90 90 กว่าๆหมดเลยนะสมัยพี่แก peak ๆนะริยาดมาเลสนะครับผมความเร็วนี่ก็ drop ไปนะเพราะอายุค่อนข้างที่จะมากแล้วนะฮะแต่ว่าข้อดีก็คือเท้า 5-4 แล้วก็ skill 5 ดาวเล่นเล่นท่าแบบได้เยอะมากนะครับผมตอนนี้เนาะในงบ 100M ก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับผมอันนี้เป็นแค่คำแนะนำเนาะตัวที่ผมเคยใช้มานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาให้คุ้มนะผมแนะนำเลยเดนิสเบอร์แคมป์ครับผมได้ทั้งโหมด Manager แล้วก็ Head to Head นะฮะกระชากทีหายเช่นกันตัวนี้นี่คือแบบ ยังติด top rank นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ เพื่อนๆอยากจะเอาไปลองใช้ในโหมด Manager ก็เดมเบเล่แต่ถ้าเกิดว่าเดมเบเล่เนี่ยผมแนะนำให้เอาเป็นตัว ตำแหน่งพวก RW พวกอะไรอย่างเงี้ย LW RW อะไรเงี้ยจะดีกว่ามันจะตัดเข้าในมายิงดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่ง RM เนี่ยก็คือมันจะเป็นตัวแบบ กระชากแล้วก็จ่ายให้กองหน้ายิงเพราะฉะนั้นหาตัวที่มัน speed แบบจัดๆเนาะอย่างเช่นเนี่ยซาเน่เนี่ยนะฮะซาเน่เบอร์แคมเนี่ยเบอร์แคมเนี่ย speed ในเกมอาจจะดูน้อยนะครับผมอาจจะดูน้อยแต่เวลาเอาไปใช้จริงๆเนี่ยมันถือว่าโอเคตัวหนึ่งเลยนะฮะนี่ ใครอยากลองตัวใหม่ก็ซาเน่จบนะครับผมตัวนี้จบสุดๆนะฮะอยากรู้ตัวอะไรนะครับผมอยากได้งบเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับผมแล้วก็ทีมของผมเนี่ยเนาะตอนนี้ก็ใกล้จะครบละนะฮะขาดอยู่แค่ แบ็กซ้ายนะฮะขาดอยู่แค่แบ็กซ้ายแล้วก็เทนเม็ดให้มันเต็ม30นะฮะทีมผมก็จะครบละเตโอเนี่ยคือแบบรู้สึกเสียดายมากเลยนะฮะทีมผมตอนแรกๆเตโอมันจะ เอาไปอัพเป็นตัว UTOTS เนาะแต่ว่าเห็นเพื่อนๆบอกว่า ตอนนี้มันไม่ได้อัพเป็นตัว UTOTS แล้วนะฮะมันจะเป็นการ์ดแบบการ์ดเข้ามาใหม่แล้วก็สุ่มได้ตัว UTOTS ไปเลยก็ซวยไปนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ใครชอบใจยังไงหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยกันละกันนะครับผมส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกนะฮะสามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้นะฮะทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่ถูกใจใครยังไงกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม